แค่คุณพูดชื่อสินค้า ลูกค้าก็พร้อมจะปัดหนีทันทีครับ ทุกวันนี้นะครับ คนเบื่อการขายแบบตรงๆมากครับ แค่เราบอกว่าสินค้าของเราดี หรือให้กดสั่งซื้อเลย ลูกค้าหรือคนดูก็พร้อมที่จะปัดคลิปเราหนีทันทีครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ถ้าใครอยากขายดี ยอดขายมาแบบปังๆ ผมมาแบ่งปัน สาม เทคนิคในการขายสินค้ายังไงแบบไม่ขาย ให้ลูกค้ารู้สึกอิน จนเผลอซื้อทันทีครับ ข้อแรกเลยนะครับ ถ้าเราอยากขายดีจะต้องสาธิตการใช้สินค้าจริง ใช้ how to หรือผลลัพธ์ในการแก้ไขปัญหาครับ เช่นเราขายกระเป๋านะครับ เราอาจจะต้องมาจากกระเป๋าให้ดูว่ากระเป๋าของเราเนี่ยมันดียังไง วิธีการใช้งานอย่างไรครับ หรือถ้าเราจะขายแชมพูกับคนที่มีปัญหาผมมันง่ายนะครับ เราก็อาจจะเอา ประสบการณ์จากการที่เราใช้จริงเนี่ยแล้วมันแก้ปัญหาได้มาเล่าให้เขาฟังครับ คนดูจะรู้สึกอิน เพราะเราไม่ได้ขายแต่เราเล่าเรื่องจากเรื่องราวที่เราประสบพบเจอมาจริง ๆ ให้กับเขาฟังนั่นเองครับ อย่างที่สองเลยนะครับ แชร์ผลลัพธ์รีวิวหลังการใช้จริงแบบ real ๆครับ ไม่ต้องพูดดูเวอร์เกินครับ หรือว่า hard sell hardcore จนเกินไปนะครับ แค่เรารีวิวสั้นๆ เช่น ถ้าเราใช้สินค้าแล้วมีผลลัพธ์ใน สาม วัน เราก็แชร์ไปเลยครับว่านี่คือผลลัพธ์จากการใช้สินค้า สาม วันของผมนะครับ ไม่ต้องพูดให้มาดูเป็นการสปอนเซอร์ หรือขายแบบตรงๆครับ คนจะเชื่อถือ สูงมากยิ่งขึ้น โอกาสที่เขาเนี่ยจะซื้อสินค้ากับเราก็จะมีมากยิ่งขึ้นครับ ข้อที่สามนะครับเล่าประสบการณ์ตรงส่วนตัวครับ คนชอบดูชอบฟังเรื่องจริง เช่น เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่มั่นใจเลย จนมาเจอสินค้าตัวนั้นที่เราจะขาย จบคลิปค่อยไปบอกเขาให้กดที่ตะกร้าครับ แบบนี้ครับมันไม่ได้เป็นการขายตรง แต่เป็นการเล่าเรื่องคนจะค่อยๆอินครับ และเขาอาจจะเผลอซื้อสินค้าแบบเขาไม่รู้ตัวเลยนะครับ ขายของแบบไม่ขายของมันคือการเล่าเรื่องให้คนอินและเข้าถึงครับสำหรับเพื่อนนะครับที่ดูคลิปนี้ครับ อี พี สิบห้า ผมจะมาเล่าต่อว่าทำยังไงให้ลูกค้าจำเราได้ใน สาม วินาทีห้ามพลาดเลยนะครับ